หนึ่งพันยี่สิบสาม ตัณหามูลกธรรมเก้าเป็นไฉน ตัณหามูลกธรรมเก้าคือ หนึ่ง เพราะอาศัยตัณหาจึงเกิดการแสวงหา สอง เพราะอาศัยการแสวงหาจึงเกิดการได้ สาม เพราะอาศัยการได้จึงเกิดการวินิจฉัย สี่ เพราะอาศัยการวินิจฉัยจึงเกิดฉันทราคะ ห้า เพราะอาศัยฉันทราคะจึงเกิดความยึดถือ หก เพราะอาศัยความยึดถือจึงเกิดการหวงแหน เจ็ด เพราะอาศัยการหวงแหนจึงเกิดความตระหนี่ แปด เพราะอาศัยความตระหนี่จึงเกิดการรักษา เก้า เพราะอาศัยการรักษาจึงเกิดบาปอกุศลธรรมหลายประการคือ การจับท่อนไม้ การจับศาสตรา การทะเลาะ การโต้เถียง การวิวาท การพูดขึ้นมึงกู การพูดส่อเสียด การพูดเท็จ เหล่านี้เรียกว่า ตัณหามูลกธรรมเก้า